สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันที่2กรกฎาคมนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ก็ยินดีด้วยถ้าใครถูกลอตเตอรี่นะครับ รางวัลใหญ่ๆหรือว่า2ตัวเลขท้าย2ตัว3ตัวก็ว่ากันไป ขอแสดงความดีใจด้วยครับกลับมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้เด่นฮานอยครับ69มากับ3457นะครับผม6มา69ครับ63 64 65นะครับ67 9มา93ครับ94 95 97นะครับ หลักร้อย0ครับ069ครับ063 064 065นะครับ067 093ครับ094 095 097นะครับผม เน้นไป3ชุดที่69นะครับ65แล้วก็95นะ3ตัวชุดเน้นครับ069 065 095สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันอาทิตย์ที่2กรกฎาคมขอให้โชคดีครับ